ก็อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ วันนี้เรา เรียนการอ่านนะครับตั้งแต่อายะที่หนึ่งถึงอายะที่ห้านะครับคราวนี้เราจะมาดูถึงความหมายนะครับความหมายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ บอกเล่าให้พวกเราฟังเอาไว้ในตอนต้นของซูเราะห์อัลฮุญุรอตนี้นะครับแต่สำหรับคืนนี้เราจะเรียนกันเพียงแค่อายะเดียวนะครับนั่นคืออายะแรกนะครับแต่ก่อนที่จะเข้าถึงความหมายของอายะแรกนะครับเราจะมาดูความหมายคร่าวๆของห้าอายะนี้กันก่อนนะครับซึ่งความหมายคร่าวๆของห้าอายะนี้นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้ทรงห้ามปรามบรรดาผู้ศรัทธานะครับ ห้ามมิให้พวกเขาเนี่ยกระทำสิ่งใดก็ตามที่เป็นการกระทำที่ล้ำหน้าหรือล้ำเส้นใช่ไหมครับล้ำเส้นหรือล้ำหน้าเมื่ออยู่ต่อหน้าอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์นะครับนั่นหมายความว่าการกระทำใดก็ตามจะเป็นคำพูดหรือการกระทำหากว่าอัลลอฮ์และรอซูลไม่ได้กระทำเนี่ยหน้าที่ของเราคือเราจะต้องไม่กระทำสิ่งนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่เราอยู่ต่อหน้าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะอายะนี้ถูกประทานลงมาในขณะที่ท่านรอซูลมีชีวิตและมีสาเหตุของการถูกประทานลงมาฉะนั้นสิ่งใดก็ตามนะครับที่เมื่อเราอยู่ต่อหน้าท่านรอซูลเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะพูดหรือจะกระทำสิ่งใดได้จนกว่าท่านรอซูลจะสั่งใช่ไหมครับแต่สำหรับเมื่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยสิ่งใดก็ตามที่ท่านรอซูลไม่กระทำสิ่งใดก็ตามที่ท่านรอซูลไม่เคยพูดเอาไว้หน้าที่ของเราสำหรับบรรดาผู้ศรัทธาคือศาสนาไม่อนุญาตให้เรากระทำสิ่งใดหรือพูดสิ่งใดในสิ่งที่บทบัญญัติของอิสลามนั้นไม่ได้มีในเรื่องนั้นฉะนั้นหน้าที่ของผู้ศรัทธาคืออะไรพี่น้องเราทุกคนจำเป็นที่จะต้องเดินตามอะไรตามหลังคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็ปฏิบัติตามแบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในทุกทุกเรื่องนี่แหละคือสิ่งสำคัญพี่น้องผู้ศรัทธาที่แท้จริงหรือคนที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺตะอาลาที่แท้จริงนั้นคือคนที่เขาจะต้องยึดมั่นหลักการศาสนาทุกเรื่อง ใช่ไหมทุกเรื่องและจะต้องยึดปฏิบัติในสิ่งที่ปลอดภัยมากที่สุดนอกเสียจากว่าอยู่ในกรณีที่มีความจำเป็นหรือมีเหตุฉุกเฉินหรืออยู่ในสถานการณ์ที่ศาสนามีข้อผ่อนปรนให้สามารถที่จะกระทำในสิ่งที่รองลงมาตามลำดับเพื่อเป็นการรักษาชีวิตเพื่อเป็นการรักษาไว้ซึ่งศาสนาเพื่อเป็นการรักษาไว้ซึ่งญะมาอะห์อะไรต่างๆนานามากมายฉะนั้นในหลักการของศาสนาแล้วพื้นฐานคือจำเป็นจะต้องปฏิบัติตามหลักการศาสนาทุกประการแต่ถ้าหากว่าเราเลือกปฏิบัติฉันเลือกเรื่องนั้นเรื่องนี้ฉันเหมาะกับฉันเรื่องนั้นเหมาะกับฉันเรื่องนี้ไม่เหมาะกับฉันไม่เหมาะอย่างนั้นอันนี้คือลักษณะเหมือนใครพี่น้องเหมือนยิว เห็นไหมอัลลอฮ์บอกว่าเนี่ยกุรอานลักษณะเหมือนพวกยิวพวกยะฮูดเนี่ยจะเลือกปฏิบัติตามหลักการศาสนาตามอะไรตามอารมณ์ของพวกเขาฉะนั้นอัลลอฮ์ตะอาลาจึงห้ามมิให้พวกเรากระทำสิ่งใดเนี่ยเลยหรือล้ำหน้าใช่ไหมครับในสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาและรอซูลได้สั่งใช้เอาไว้ฉะนั้นเมื่ออัลลอฮ์ตะอาลาสั่งใช้เราแล้วห้ามเราแล้วเนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาก็ใช้ให้เรามีความยำเกรงต่อพระองค์ใช่ไหมครับซึ่งการยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นสามารถกระทำได้ด้วยกับอะไรพี่น้องหนึ่งความยำเกรงหรือสิ่งที่จะเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าเราเป็นคนที่มีความยำเกรงคือหนึ่งปฏิบัติตามคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์หากว่าเมื่อใดก็ตามที่เราทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้แปลว่าเรามีความยำเกรงสองเราละทิ้งสิ่งที่อัลลอฮ์และรอซูลห้ามหากว่าเราทำได้แบบนี้แปลว่าเรามีความยำเกรงแต่ถ้าหากว่าฟัรดูเรายังไม่ทำเลยข้อห้ามเรายังไม่ทิ้งเลยแปลว่าเรามีความยำเกรงไหมแบบนั้นเราไม่มีความยำเกรงและเมื่อเราไม่มีความยำเกรงก็แปลว่าเราไม่ได้มีอีมานที่ถูกต้องและสมบูรณ์นั่นเองฉะนั้นอัลเลาะห์ตะอาลาจึงใช้ให้เรามีความยำเกรงและพระองค์ก็ยืนยันและบอกให้เรารู้ว่าอัลเลาะห์ตะอาลาพระองค์ทรงเป็นผู้ได้ยินในทุกทุกสิ่งและอัลเลาะห์ตะอาลาทรงรอบรู้ในทุกทุกเรื่องแม้กระทั่งสิ่งที่อยู่ในหัวใจของเราก็ตามเจตนาของเราก็ตามจุดประสงค์ของเราก็ตามที่เราทำสิ่งนั้นที่เราพูดสิ่งนี้เนี่ยเราทำและเราพูดไปเพื่ออะไรฉะนั้นนี่คือความหมายโดยรวมของอายะแรกอายะถัดมาอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้ามพวกเราพี่น้องห้ามมิให้พวกเรายกเสียงหรือพูดจาเสียงดัง เห็นไหมครับพูดจาเสียงดังดังกว่าเสียงของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช่ไหมครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในในอดีตในยุคท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่เมื่อท่านรอซูลเสียชีวิตไปแล้วเราหมายถึงอะไรหมายความว่าสิ่งใดที่ท่านรอซูลพูดเอาไว้เราจะบอกว่าท่านรอซูลหมายถึงแบบนี้ทั้งทั้งที่เป้าหมายท่านรอซูลไม่ได้หมายถึงแบบนั้นนั่นหมายความว่าเรากำลังทำให้เสียงของเรานั้นเหมือนว่าจะดังกว่าเสียงของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่ออะไรเพื่อที่คนจะได้ไม่ไปยึดปฏิบัติในสิ่งที่ท่านรอซูลเคยปฏิบัติใช่ไหมครับฉะนั้นนี่จึงเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้ามพวกเราให้ระวังแล้วอัลลอฮฺตะอาลาก็ห้ามไม่ให้พวกเราเรียกท่านรอซูลเนี่ย เรียกท่านรอซูลเหมือนกับเวลาที่เราเรียกพวกเรากันเอง เราอาจจะเรียกคนในหมู่พวกเราคนนี้ชื่ออะไร มุฮัมมัดอ่าชื่อมุฮัมมัดไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่นคนที่ชื่ออับดุลลอฮ์ ใช่ไหมหน้าที่ของเราเวลาที่เราเจอคนที่ชื่ออับดุลลอฮ์เราต้องเรียกเขาว่าอะไรอับดุลลอฮ์ไม่ใช่เรียกเขาว่าไอ้ลอฮ์ เห็นไหมไอ้ลอฮ์ได้ไหมเรียกแบบนี้ไม่ได้ใช่ไหมครับหรือเขาชื่อว่าอะไร ซุฟยาน เราต้องเรียกเขาว่าอะไร ซุฟยานเราไปเรียกเขาว่าไอ้ยานอย่างนั้นได้ไหมไม่ได้นี่ในขณะมนุษย์ด้วยกันอัลลอฮฺตะอาลาห้ามไม่ให้พวกเราใช้การเรียกที่เราเรียกพวกเรากันเองเนี่ยไปเรียกท่านรอซูลท่านรอซูลชื่ออะไรท่านรอซูลชื่อมุฮัมมัดแต่เราจะเรียกท่านรอซูลว่ามุฮัมมัดได้ไหมยามุฮัมมัดไม่ได้เราจะเรียกท่านรอซูลบอกว่า ใน ยุคท่านรอซูลนะยารอซูลุลลอฮ์ยานบียัลลอฮ์ใช่ไหมครับในที่นี้หมายถึงว่าตอนที่อายะนี้ถูกประทานลงมาใช่ไหมครับฉะนั้นอันนี้เป็นมารยาทที่เราควรจะต้องปฏิบัติต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่เมื่อท่านรอซูลเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเราจะบอกว่ายารอซูลุลลอฮ์ได้ไหม ไม่ได้นะเพราะคำว่ายาแปลว่าโอหรือเป็นการเรียกการเรียกในที่นี้คือจะต้องเรียกคนที่อยู่ข้างหน้าเราแต่ท่านรอซูลอยู่ไหนแล้วรอซูลเสียชีวิตไปแล้วเราจะไปเรียกท่านรอซูลว่ายารอซูลุลลอฮ์เนี่ยไม่ได้แล้วใช่ไหมครับเพราะการเรียกในลักษณะเช่นนั้นแปลว่าเรามีความเชื่อว่าเมื่อเราเรียกและท่านรอซูลสามารถได้ยินในสิ่งที่เราเรียกอันนี้เป็นปัญหาแล้วมันจะนำไปสู่อะไรนำไปสู่ชีริกในด้าน ด้านอะไรด้านรูบูบียะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะเรากำลังเชื่อว่ามีมนุษย์ที่มีคุณลักษณะมีความสามารถเหมือนกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแปลว่าได้ยินในทุกทุกที่ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ใดก็ตามอันนั้นไม่ได้ฉะนั้นอายะนี้อัลลอฮฺตะอาลาเตือนไม่ให้พวกเราเนี่ยใช่ไหมครับเตือนไม่ให้ผู้ศรัทธาเนี่ยเรียกท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเหมือนกับเวลาที่เราเรียกมนุษย์ด้วยกันนะครับเพราะอะไรพี่น้องเพราะการกระทำเช่นนั้นมันจะเป็นสิ่งที่อาจจะทำให้การงานที่เรากระทำมานั้นเป็นโมฆะแปลว่าไม่ได้รับการตอบแทนแต่อย่างใดแปลว่าเป็นศูนย์เลยหมายความว่าตกมุรตัดนั่นเองนะครับแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็อธิบายไว้ในอายะถัดมาต่อบอกว่าสำหรับบรรดาผู้ที่เขาลดเสียงของเขาให้ต่ำลงเวลาที่เขาสนทนากับท่านรอซูลเนี่ยใช่ไหมครับคนเหล่านั้นคือคนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ขัดเกลาหัวใจของเขาให้สะอาดเพราะคนเหล่านั้นอัลลอฮฺตะอาลาประสงค์ที่จะให้เขามีความยำเกรงต่อพระองค์และพระองค์ประสงค์ที่จะอภัยในความผิดให้แก่พวกเขาและจะตอบแทนรางวัลให้แก่พวกเขาอย่างมากมายฉะนั้นในเมื่อเราไม่ได้มีชีวิตอยู่ทันท่านรอซูลแล้วเนี่ยหน้าที่ของเราคืออะไรสิ่งใดก็ตามที่ท่านรอซูลพูดเอาไว้หน้าที่ของเราคือเราจะต้องปฏิบัติตามในสิ่งที่ท่านรอซูลพูดเอาไว้ไม่ได้พูดว่านี่ท่านรอซูลไม่ได้หมายความว่าแบบนี้หมายความแบบนี้คือเราจะต้องเสียงของเราจะต้องดังกว่าหมายความว่าจะต้องให้เข้าใจว่าที่ท่านรอซูลหมายถึงแบบนี้ในลักษณะของการบิดเบือนคำพูดหรือบิดเบือนจุดมุ่งหมายที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดเอาไว้ฉะนั้นนี่จึงเป็นการกระทำที่เป็นอันตรายและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกให้พอเรารู้ว่าอัลลอฮฺตะอาลาได้แจ้งให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทราบว่าบรรดาผู้ที่มาเรียกท่านรอซูลอยู่ข้างหลังบ้านบรรดาภรรยาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นแปลว่ามาส่งเสียงเอะอะเสียงดังตะโกนมาเรียกท่านรอซูลอยู่ข้างหลังบ้านภรรยาเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาบอกบอกว่าพวกเขาส่วนใหญ่แล้วเป็นคนที่ญาฮิลูนแปลว่าเป็นคนที่ไม่รู้ใช่ไหมครับเป็นคนที่เขลาไม่รู้จักบทบัญญัติของอัลลอฮ์ไม่รู้ถึงหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วอัลลอฮฺตะอาลาก็บอกให้รู้ว่าหากว่าพวกเขารอสักหน่อยหนึ่ง รอจนกว่าท่านรอซูลจะออกมาจากบ้านแล้วจึงสนทนากับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้แปลว่าตะโกนเยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวอยู่ข้างหลังบ้านไม่ใช่พี่น้องเพราะอะไรพี่น้องเพราะนั่นจะเป็นสิ่งที่ดีงามสำหรับบรรดาคนเหล่านั้นแต่อัลเลาะห์ตะอาลาก็บอกให้รู้ว่าหากว่ากระทำความผิดไปแล้วเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาทรงเป็นผู้อภัยและพระองค์ทรงเป็นผู้เมตตานั่นเองฉะนั้นนี่จึงเป็นความหมายคร่าวๆของห้าอายะห์นี้คราวนี้เราจะเรียนกันอายะห์แรกวันนี้นะครับ อัลเลาะห์ตะอาลากล่าวบอกว่าอะไรพี่น้องยาอัยฮัลลซีนาอามานูลาตุกัดดิมูโอ้บรรดาผู้ที่ศรัทธาแล้วทั้งหลายสู่เจ้าทั้งหลายอย่าตุกัดดิมูแปลว่าอย่าล้ำหน้าอย่านำหน้า ใช่ไหมครับอย่านำหน้าใครอย่าล้ำหน้าใครอัลลอฮ์บัยนะยะดัยลลาฮิวะรอซูลิเมื่ออยู่ต่อหน้าอัลลอฮ์และรอซูลเนี่ยใช่ไหมครับเมื่อเราอยู่ต่อหน้าอัลลอฮ์หมายความว่าอะไร หมายความว่าอะไร เราอยู่ต่อหน้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไหมตอนนี้ เราจะอยู่ข้างหน้าเราไหมไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นหมายความว่ามนุษย์เนี่ยเมื่ออยู่ต่อหน้าอัลลอฮ์ตะอาลาในดุนยาเนี่ยเราทุกคนอยู่ต่อหน้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดเพราะอัลลอฮ์ตะอาลาอยู่เบื้องบนอัลลอฮ์ตะอาลาทรงมองเห็นและทรงได้ยิน ใช่ไหมฉะนั้นเสมือนกับว่าเราอยู่ต่อหน้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดฉะนั้นเมื่อเราอยู่ในสภาพที่มีชีวิตอยู่ในดุนยาอย่าทำอะไรที่มันล้ำหน้าอัลลอฮ์อะไรที่อัลลอฮ์ตะอาลาไม่ได้สั่งไม่ได้ห้ามเราอย่าไปพูดเนี่ยอัลลอฮ์สั่งนะทั้งที่อัลลอฮ์ไม่ได้สั่งอัลลอฮ์ห้ามนะทั้งที่อัลลอฮ์ตะอาลาไม่ได้ห้ามฉะนั้นอัลลอฮ์ตะอาลาเตือนพวกเราและเมื่อเราอยู่ต่อหน้าท่านรอซูลในที่นี้หมายถึงเมื่อเรามีชีวิตอยู่ในยุคสมัยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่าพูดอะไรก่อนที่ท่านรอซูลจะพูดนะอย่าสั่งอะไรก่อนที่ท่านรอซูลจะสั่งนะแต่เมื่อเราอยู่ในยุคที่ท่านรอซูลชีวิตไปแล้วเราทำยังไงพี่น้องอย่าทำอะไรที่มันล้ำกว่าบทบัญญัติที่ท่านรอซูลสั่งเอาไว้ท่านรอซูลสั่งไว้แบบนี้ก็ทำเท่านี้แหละอะไรที่ไม่เข้าใจก็ไม่ต้องอธิบายให้มันเกินกว่าสิ่งที่เราไม่เข้าใจฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้เตือนพวกเรามีสาเหตุการประทานไหมมีพี่น้องมีรายงานหะดีษบอกว่าท่านอับดุลลอฮ์อิบนุซุบัยร์รอฎิยัลลอฮุอันฮุมาท่านได้เล่าบอกว่า มีอาหรับกลุ่มหนึ่งใช่ไหมครับกลุ่มหนึ่งรักบุญแปลว่าอาหรับที่เดินทางมาพร้อมกับอูฐเนี่ยมาเป็นจำนวนมากคือคนมาจำนวนมากตั้งแต่สิบคนขึ้นไปเนี่ยใช่ไหมครับพวกเขามาจากตระกูลบะนีตะมีมมาทำอะไรพี่น้องมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช่ไหมครับต้องการที่จะพบกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ปรากฏว่าพอมาหาท่านรอซูลแล้วเนี่ยท่านอบูบักรอัสซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุก็อยู่ณที่นั้นด้วยท่านอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุก็อยู่ณตรงนั้นด้วยแต่ปัญหาคือ ในขณะที่แขกกลุ่มนั้นมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นซอฮาบะห์สองคนกำลังโต้เถียงกันใช่ไหมครับท่านอบูบักรพูดขึ้นบอกว่าอัมมิริลกะกาอิบนมะอบัด อิบนซุราระใช่ไหมครับท่านอบูบักรบอกว่าพวกท่านจงแต่งตั้งให้อัลกะกา อิบนุมะอบัดเป็นอามีรเป็นผู้นำของพวกท่านใช่ไหมครับพอท่านอบูบักรพูดจบท่านอุมัรก็พูดขึ้นบอกว่าบัลอัมมิริลอักเราะอิบนุฮาบิสไม่ไม่ไม่ให้แต่งตั้งอัลอักเราะอิบนุฮาบิสให้เป็นอามีรให้เป็นผู้นำของพวกท่านพอท่านอุมัรพูดเช่นนั้นจบท่านอบูบักรพูดขึ้นบอกว่าอามาอารัตจะอิลลาคิลาฟีอุมัรที่ท่านพูดเช่นนี้นะ ท่านไม่ได้ต้องการอะไรหรอกต้องการที่จะค้านกับฉันใช่ไหมท่านอุมัรบอกว่ามาอารัตตุคิลาฟะกะท่านอบูบักรฉันไม่ที่ฉันพูดแบบเมื่อครู่เนี่ยฉันไม่ได้ต้องการที่จะค้านกับท่านเลยนะหรือจะไปขัดกับท่านเลยนะซอฮาบะห์สองคนกำลังโต้แย้งกันใช่ไหมครับตามรายงานบอกว่าฟะตะมารอยา ซอฮาบะห์สองคนก็ยังคงโต้เถียงกันอยู่ใช่ไหมครับท่านรอซูลออกมาหรือยังรอซูลยังไม่ออกมา รายงานบอกฮัตตะรตะฟะอัตอัศวาตุฮุมา ใช่ไหมครับจนกระทั่งว่าเสียงเนี่ยดัง นะฮะฉะนั้นจะรู้ทำให้เข้าใจว่าอะไรซอฮาบะห์สองคนเถียงกันโต้เถียงกันโต้แย้งกันในขณะที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมออกมาแล้วแล้วก็ยืนอยู่ข้างหน้าใช่ไหมครับจนกระทั่งเสียงดังเสียงดังรอซูลสั่งหรือยังยังไม่ได้สั่งใช่ไหมครับฟะนะซะละฟีดาลิกแล้วอัลลอฮฺตะอาลาก็ประทานอัลกุรอานลงมาบอกว่ายาอัยยูฮัลลซีนะอามานูลาตุกัดดิมูโอ้บรรดาผู้ที่ศรัทธาแล้วทั้งหลายสู่เจ้าทั้งหลายอย่าได้ล้ำหน้าใช่ไหมครับอย่าได้พูดอะไรไปก่อนก่อนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและรอซูลจะสั่งนั่นหมายความว่าลาตะอญะลูอย่ารีบที่จะพูดอย่ารีบที่จะทำก่อนที่อัลลอฮ์และรอซูลได้สั่งฉะนั้นหน้าที่ของพวกเราคือฟะกูนูตะบะอันจงเป็นผู้ที่ปฏิบัติตาม สิ่งที่อัลลอฮ์และรอซูลได้สั่งใช้เหมือนกับอะไรพี่น้องเหมือนกับอายะห์อัลกุรอานที่อัลลอฮ์ตะอาลากล่าวบอกว่าฟะลาวะร็อบบิกะลายุมินูนอัลลอฮ์บอกไม่ใช่เช่นนั้นเห็นไหมขอสาบานต่อพระผู้เป็นเจ้าของเจ้าว่าพวกเขาจะยังไม่ใช่เป็นผู้ที่ศรัทธาใครคือคนกลุ่มหนึ่งเขาจะยังไม่ใช่เป็นคนที่มีอีมานฮัตตายุฮักกิมูกะฟีมาชะจเราะบัยนะฮุมจนกว่าหมายความว่าคนเหล่านี้จะเป็นผู้ศรัทธาเมื่อไรเมื่อ เกิดข้อขัดแย้งในหมู่พวกเขาแล้วเขาจะมาหาเจ้ามุฮัมมัดฟีมาชะจเราะบัยนะฮุมเขาจะมาให้เจ้าตัดสินในเรื่องราวหรือข้อปัญหาที่เกิดขึ้นในหมู่พวกเขาแล้วเมื่อเจ้าตัดสินเรื่องราวเหล่านั้นแปลว่าเจ้าสั่งใช้อะไรพวกเขาแล้วซุมมาลายะจิดูฟีอันฟุซิมฮะรจันเจ้าจะไม่พบว่าในหัวใจของพวกเขาเมื่อเจ้าตัดสินไปแล้วเนี่ยจะมีความอึดอัดในสิ่งที่เจ้าได้สั่งใช้พวกเขามิมมากอฎอยตะวะยุซัลลิมูตัสลีมาและพวกเขาจะยอมจำนนจะยอมรับคำสั่งของเจ้าแต่โดยดีหมายความว่าเมื่อใดก็ตามที่อัลลอฮ์และรอซูลสั่งใช้สิ่งใด และเรายอมรับแต่โดยดีที่จะปฏิบัติตามนั่นแปลว่าเราเป็นคนที่มีอีมานแต่เมื่อใดก็ตามที่อัลลอฮ์และรอซูลสั่งเรารู้สึกอึดอัดไม่สบายใจไม่พอใจไม่อยากทำนั่นแปลว่าเรายังไม่มีอีมานหรืออีมานของเรายังไม่สมบูรณ์อัลลอฮ์ตะอาลากล่าวว่าอีกอายะห์นึงบอกว่าอินนามากานะกอลันกอลัลมุมินีนะอิซาดุอูอิลัลลอฮิวะรอซูลิฮิลิยะฮกุมะบัยนะฮุมอัลลอฮ์บอกแท้ที่จริงคำพูดของบรรดาผู้ศรัทธาเมื่อมีผู้ประกาศบอกว่าจงมาปฏิบัติตามอัลลอฮ์และรอซูลหมายความว่าอะไรนี่อัลลอฮ์และรอซูลใช้แบบนี้นะ ใช่ไหมบรรดาผู้ศรัทธาจะพูดว่าอะไรอัยยะกูลูซะมิอ์นาวะอะตอนะผู้ศรัทธาจะบอกว่าฉันได้ยินแล้วฉันเชื่อฟังแล้วแปลว่าจะยอมรับและปฏิบัติตามแต่โดยดีวะอุลาอิกะฮุมุลมุฟลิฮูนและชนเหล่านั้นพวกเขาคือผู้ที่ได้รับกับชัยชนะแต่ปัญหาคืออะไร ปัญหาคือเราจะเข้าใจสิ่งที่อัลลอฮ์และรอซูลบอกตามความเข้าใจของเราเองได้ไหม ได้ไหมไม่ได้ ฉะนั้นคำสั่งของอัลลอฮ์และรอซูลจำเป็นที่เราจะต้องเรียนรู้และมีความเข้าใจผ่านความเข้าใจของบรรดาอุลามะที่เรียนผ่านจากบรรดาอุลามะที่เรียนผ่านบรรดาอุลามะจนกระทั่งสืบเนื่องไปถึงบรรดาอัตบะอัตตาบิอีนที่รับความรู้มาจากบรรดาตาบิอีนที่รับความรู้มาจากบรรดาซอฮาบะห์ที่รับความรู้มาจากท่านรอซูลฉะนั้นนี่แหละคือศาสนานี่แหละคือสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจศาสนาผ่านบรรดาคนเหล่านี้โดยนี้ท่านรอซูลสอนพวกเราไว้ในหะดีษบทหนึ่งบอกว่ามันรอกีบะอันซุนนะตีฟะไลซะมินนีใครที่เขาไม่ปรารถนาจะปฏิบัติตามแบบอย่างหรือซุนนะห์ของฉันเขาไม่ใช่พวกของฉันฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่จำเป็นพี่น้องเห็นไหมอายะห์เดียวนะแต่เพียงแค่คำสั่งแรกเองต่อมาอัลลอฮ์บอกว่าตะกุลลอฮ์เมื่อกี้สั่งอะไรสั่งห้ามอย่าทำอะไรล้ำหน้าอัลลอฮ์และรอซูลเมื่อพวกเจ้าอยู่ต่อหน้าอัลลอฮ์และรอซูลนะอย่าทำอะไรก่อนนะจนกว่าอัลลอฮ์และรอซูลจะสั่ง สั่งห้ามใช่ไหมห้ามทำใช่ไหมต่อมาอัลลอฮ์บอกและพวกเจ้าจงยำเกรงอัลลอฮ์ สองส่วนนี้มีความสัมพันธ์กันไหม มีความสัมพันธ์กันคือเมื่ออัลลอฮ์ใช้ห้ามไม่ให้พวกเราทำอะไรล้ำหน้าล้ำเส้นอัลลอฮ์และรอซูลแล้วเนี่ยอัลลอฮ์ใช้ให้เรามีความยำเกรงเพราะอะไรเพราะความยำเกรงจะเป็นสิ่งที่ยับยั้งไม่ให้เราทำในสิ่งที่อัลลอฮ์และรอซูลห้ามฉะนั้นคำว่าวัตตะกุลลอฮ์แปลว่าพวกเจ้าทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์โดยการทำความดี โดยการละทิ้งความชั่วและจงให้มีสิ่งสิ่งหนึ่งกั้นระหว่างพวกเจ้าและความโกรธของอัลลอฮ์และการลงโทษของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะไรที่จะมาขวางกั้นพวกเราจากการลงโทษของอัลลอฮ์ตะอาลา วัตตะกุลลอฮ์หมายความว่าจงเอาโล่มากันพวกเจ้าพี่น้องจะเอาอะไรมากั้น ฮะเอากระดาษไหม หรือเอาอะไรเอาเหล็กมากั้นไหมกั้นได้ไหมการลงโทษของอัลลอฮ์ตะอาลาเอาเหล็กมากั้นได้ไหมไม่ใช่แต่สิ่งที่จะกั้นเราระหว่างตัวเราและการโกรธของอัลลอฮ์ความโกรธของอัลลอฮ์และการลงโทษของพระองค์คือการปฏิบัติสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้และละทิ้งสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้ามและจะต้องไม่พูดไม่ทำสิ่งใดจนกว่าอัลลอฮ์จะใช้จนกว่ารอซูลจะใช้โดยเหตุนี้อัลลอฮ์ตะอาลาเตือนพวกเราว่าอะไรพี่น้องวะลาตักฟุมาลัยซะละกะบิฮิอิลมุนอย่าพูดนะอย่าทำนะในสิ่งที่เจ้าไม่มีความรู้แต่ปัญหาทุกวันนี้ เราพูดทุกอย่างถึงแม้ว่าเราจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม โดยที่เรากลัวไหมไม่กลัวเลยเพราะไม่เห็นการลงโทษ แต่อัลลอฮ์บอกว่าลาตักฟูอย่าพูดอย่าทำในสิ่งที่เจ้าไม่มีความรู้พี่น้องเห็นทุกวันนี้ไหมความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในสังคมบ้านเราเพราะอะไรไม่ต้องไปสังคมไกลที่ไหนสังคมบ้านเราเนี่ยประเทศไทยเนี่ยปัญหามาจากอะไรมาจากคนไม่รู้ สมัยก่อนเนี่ยคนจะพูดศาสนาเนี่ยน้อยนะเพราะอะไรไม่ใช่เขาไม่รู้นะเขาไม่กล้า ยุคสมัยซอฮาบะห์พี่น้องเห็นไหมซอฮาบะห์เนี่ยเป็นเป็นคนที่มีความรู้เป็นลูกศิษย์ท่านรอซูลเนี่ยในยุคสมัยตาบีอีนเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้นักวิชาการจำนวนมากในยุคสมัยท่านอิหม่ามมาลิกซุฟยานอัลซาอูรีซุฟยานอิบนุอุยัยนะอีกมากต่อมากแต่เวลาที่ถูกถามปัญหาศาสนาไม่กล้าตอบไม่ใช่เพราะไม่รู้นะ กลัวอัลลอฮฺจะอาลาจะสอบสวนกลัวไปถามคนนั้นสิไปถามคนนี้สิแต่ทุกวันนี้บ้านเราเป็นยังไงพี่น้อง ฮะนี่ไม่ได้เรียนเลยบางคนยังเรียนไม่จบเลยบางคนก็ไม่ได้มีความรู้เลยฉะนั้นนี่มันจึงเป็นสิ่งที่เป็นอันตรายเพราะเราไม่มีความยำเกรงอัลลอฮฺตะอาลาอัลลอฮฺจึงบอกว่าวะลาตักฟู อย่าพูดนะอย่าทำนะในสิ่งที่เจ้าไม่มีความรู้เพราะอะไรอินนัสซะมะ วัลบะศร วัลฟุอาดเพราะหูเพราะตาเพราะหัวใจกุลอูลาอิกะกานะอันฮุมัสอูลาจะต้องถูกสอบสวนอย่างแน่นอนในวันกิยามะห์แล้วอัลลอฮฺตะอาลาก็ปิดท้ายอายะห์แรกบอกว่าอินนัลลอฮะซะมีอุนอะลีมแปลว่าห้ามไม่ให้เราทำอะไรล้ำหน้าอัลลอฮฺและรอซูลแล้วนะสองสั่งให้เรายำเกรงด้วยนะ สามอัลลอฮฺบอกว่าแท้จริงอัลลอฮฺทรงได้ยินนะ อัลลอฮฺทรงรอบรู้นะแปลว่าถ้าหากว่าเราล้ำหน้าอัลลอฮฺและรอซูลหากว่าเราไม่ยำเกรงอัลลอฮฺเนี่ยอัลลอฮฺได้ยินนะอัลลอฮฺรู้นะและหากว่าเราปฏิบัติตามอัลลอฮฺและรอซูลหากว่าเรายำเกรงอัลลอฮฺอัลลอฮฺก็บอกให้รู้ว่าอัลลอฮฺตะอาลาทรงได้ยินนะอัลลอฮฺตะอาลาทรงรอบรู้นะและอัลลอฮฺตะอาลาจะตอบแทนสิ่งที่พวกเจ้ากระทำนะแม้ว่าสิ่งนั้นมันจะอยู่ในหัวใจของพวกเจ้าก็ตามเพราะมันจะไม่มีสิ่งใดที่จะซ่อนเร้นไปจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ฉะนั้นนี่เป็นความหมายของอายะห์ไหนพี่น้องอายะห์แรกอายะห์เดียวฉะนั้นนี่จึงเป็นสิ่งที่สำคัญและสอนให้พวกเรารู้ว่าบรรดาซอฮาบะห์เรียนอัลกุรอานกับท่านรอซูลกี่อายะห์ สิบอายะห์ เรียนการอ่าน เห็นไหมครับเรียนความหมายเรียนฮุกกลมเรียนคำสั่งใช้เรียนข้อห้ามฉะนั้นเราก็จะทำเช่นนั้นเหมือนกันฉะนั้นวันนี้อายะห์เดียวเดี๋ยวเราค่อยเรียนต่อกันในสัปดาห์หน้าเรียนอ่านต่อแล้วก็เรียนความหมายอายะห์ที่สองกันต่อนะครับขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาและก็ช่วยเหลือพวกเรานะครับ